นี่ครับ มื้อนี้สิมาโกนหัวครับนี่ สิเป็นเณรเออเหลือแล้วครับนี่
ตำปกใน
เออ
เออ เป็น อย่างแจ๋วละ เราจะตำปกใน
เออ เออ อย่างเท่ครับทรงผม
เราตำปกในอะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดทรงแจ่มๆ ให้ เด้อ อย่างเท่ว่ะ ทรงแจ่มๆ ทรงแจ่มๆ
มันอ่อนเลย
เออ บ่แรงเลยเคียงนี่
มันคือภาษาหัว
บ่ คือมัน
มันต้องตำปกในเนาะ เอาปกลง เอาปกลง เอ็ม บ่ต้องตายกันเบิด บู๊ย ปกในเนาะ ปกใน ปกใน
ลองสูงๆ ปกในวะนี่
เออ ลองสูงปกใน
เย็ดหัวกระโบก
เย็ดเด้อ
โหด บ่มีโหดกว่านี้อีกแล้ว
เป็นหัวโล้น
ได้อยู่
เออ มันเจ็บไอ้เอ็ม
หาเห็นมันตรงนี้ นี่ใส่ตา
แดดอ่อนบ่
ผมแข็งไหมคุณพ่อ
เอากรรไกรเลย
กรรไกรก็บ่เข้า
นี่กรรไกรนำ
มึงเอากรรไกรมาใส่ คือสิบ่เข้า มึงก็เฮ็ดให้มันเข้าติ ผมบักอันนี้มันจั่งใดวะ
ตัดทุกมื้อเด้อ
ไหนว่ากรรไกรมา
อิหยังตัดซุมื้อ ป่วงวะนี่
ตัดทุกมื้อ
ตั้งแต่ถ้ามึงตัดซุมื้อผมยาวเร็วปานนี้ดีนะ
นี่หวังว่า เออ
หัวกอหญ้า หัวกอหญ้า หัวกอหญ้าเนาะ
สุดยอด สุดยอด
ลองอันทรงนักเรียนเลยนี่ ทรงนักเรียน
มาโรงเรียนเนี่ย
เท่วะ เฮ้ย
เรื่องตัดผมคนนี่ม่วนคัก
อยู่โรงเรียน
ว่าแต่ได้ตัดเนาะ
คันหัวบ่นิ่งเปียห้องนี่
เออ ยังบ่ได้ใส่ผ้าเหลือง
ดูโฉมหน้านะครับ คนที่จะบวชนะครับ ไอ้เป๋อสามซ่านะครับ หอมตะโผมาจากแอฟริกาใต้ <laughs> ได้ทรงผมใหม่จากประเทศไทย
เฮ้ย
ที่ช่างเอ็ม
ที่ช่างเอ็มนะครับ
เอ็มนาโน นิ้วลูกพี่
มันลูกพี่เจมมาพอดี มึงให้ลูกพี่เจมตัดให้
ได้ละมาหาเจมกูดิ
มันอยู่ตามหลัง
เท่วะ เท่วะ นั่ง
เล็มให้สุด เล็มให้สุด <laughs> อิหยังนี่ อิหยังนี่ อิหยังนี่
มันเป็นแนวไหนวะ แบตเบิดแล้ว
โอ้ย นี่ถึงนิ้วหลวงพี่แล้วเจ้า
ตายไป ตายไป
หนีบให้สุด
<laughs> เอาทรงนี้ซะเปียงล่ะ เออ คือเท่เลยวะ ถ่ายข้างหน้ามึง โอ้ ไม่ธรรมดา
<laughs> ข้างเดียวเนาะ เออ โคตรเท่เนาะ หมดแล้ว รีวิว รีวิวกันนะ เดี๋ยว อูอาซีแม่ ตัวเองซูมเข้าไปใกล้แล้วอะ นะครับ สาม สอง หนึ่ง บุ้ย ยิ้มกระชากใจเนาะ มึงน่ะสิได้ตัดผมกู มึงฝันบ่เป๋อ บาด
แบตเบิด แบตเบิด
<laughs> ทะเลกลาง
เหี้ย ทำได้ไง
หนีบถืกหนังหัวมันได้
เออ เจ้ามาว่างเนี่ย
สายหนีบเนาะ
เอาแบบ
มีหวีบ่ มีหวี
สายอะ มีปะ แบตเตอรี่ของใครอะที่มีสาย
ผมบ่มี
เนี่ย เท่มากว่าพวกน่ะ
แสกกลางเนาะ
<laughs> เฮ้ย อยู่ซื่อ อยู่ซื่อ ขอร้อง ขอร้อง อยู่ซื่อ
เอ้า
ก็นี่ไง
ปลั๊กยาวหาปลั๊กยาวมา
<laughs>
เอ้า ผมแนวใดวะ
เอาปลายมันนี่
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว เออ เอาทรงนี้วะเฮา สุดยอดแล้ว
พุ่นน่ะ โอ้ย ความหล่อ
<laughs> มันบ่ขาว
โอ้ ยังหาชาร์จแบตอยู่บักห่า โอ้ หล่อยังมีทรงนี่
มา ผมได้สิปรุง
ม่วนหลาย ม่วนหลาย
มา บักหนึ่งมา บักหนึ่ง เดี๋ยวมีตัวนี้ของน้ำมาไป เอาใบมานำเด้อ ใบมันอยู่ในห้องน้ำละ บ่ เอาใบอยู่หั่นมา
เท่วะ มึงถ่ายซื่อได้น่ะ มึงก็บรรยายแหม
เว้าบ่ออกแล้วบัดนี้ ดูโฉมหน้าคนตัดนะครับ โอ้ หล่อใช้ได้นะครับ
เอาทรงนี้วะ
<laughs> บ้านบอกอันนั้นนะ บอกอิหยังก่อ บอกตัวเต้นในติ๊กต็อกสองเย็นเนี่ย ตัวมันมักเต้นท่านี้ท่านี้นะ เดี๋ยวเปิดเรื่อง เปิดเรื่อง เอามาเทียบ เอามาเทียบ คือกันเลย
อยากเท่วะ
เดี๋ยวก็ยาวผม
เฮ้ย พี่เหยินสองซีกนะครับ
เดี๋ยวก็ยาว เดี๋ยวก็ยาว
เอาทรงนี้ซะเบิ่งล่ะ
จังสี่ไปเปิบห้องไปเลี้ยงอันนั้นเขา
เท่ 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 เออ จักหน่อยสิเป็นเณร เณรเหลือแล้วครับนี่
เออ นี่มาซื้อไมค์มาเหรอ
ซื้อไมค์มาเฮ็ดหยัง
วะ มันเสียบต่อบลูทูธ
เต็มยังเหลือเนาะ
ตัดผมมันเกี่ยวหยังกับซื้อไมค์วะ
เจ้าอัดคลิปเจ้าต้องใส่คือเก่าเด้อ
เอ้า
เอ้า กูบ่ทันรวยเนาะ เออ อย่างเท่วะทรงนี้ไหม สุดยอดแล้ว แบตเบิดแล้ว
พุ่นน่ะ สิงตาหน่อยนะผู้สาวเนาะ เอ้ย
เท่วะน้อง เท่วะ เท่วะ เณรเหลือ
โซ่ซิกแพคกันนะเณรเหลือ บุย เอาซ้ำนี่ล่ะ พอไป ห้องผ้าเหลือง
เออ <laughs> ก็อย่างเท่วะทรงนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด เฮ้ย
พุ่นน่ะ ก็เตะแล้ว
เออ
เด้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ รีวิวทรงผมจารย์เป๋อครับ โอ้ย ข้างหลังนี่บุบปานว่าขี้ควายถมครับ เบิ่งครับ เบิ่งเด้อ
เรียบร้อย
แบตเบิดครับ
เอาส่ำนี้ล่ะเป๋อ แบตเบิดแล้วบัด
มันสู้ผมบ่ได้
<laughs>
อ๋อ ปิดคลิปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องกระบะสวยๆ เด็กวัดเด้อพี่น้องเด้อ เออ เท่านี้ล่ะ
ดูตาครับ